สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถักต่างหูต้นคริสต์มาสกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีไหมวีนัทคอตตอนสีเขียวแล้วก็สีแดง เข็มถัก Crochet แป้นต่างหู กรรไกร แล้วก็คีมค่ะ เริ่มต้นด้วยไหมสีเขียวนะคะ คล้องไหมเป็นวงกลม ถักโซ่สามครั้ง ถักพันหัวเข็ม ถักพันหัวเข็มทั้งหมดสองครั้งนะคะ รวมโซ่สามครั้งที่เราถักอันแรกเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดสามอันค่ะ ต่อด้วยถักโซ่สองครั้ง ถักแบบพันหัวเข็ม ถักแบบพันหัวเข็มไปอีกสามครั้งนะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งชุด พอครบหนึ่งชุดแล้วเราก็จะถักโซ่สองค่ะ ถักแบบพันหัวเข็มอีกสามครั้งนะคะ ได้ครบสามชุดแล้วนะคะ ก็จะถักโซ่สอง รูดปลายไหมนะคะ ให้ชิ้นงานทั้งหมดอยู่ชิดกัน แล้วก็จะถักปิดงานนะคะ ก็จะนับไปที่โซ่ที่สามนะคะ เราก็จะแทงเข็มลงไป คล้องไหมแล้วดึงขึ้นปิดงานเลยค่ะ เราจะมาเริ่มแถวที่สองนะคะ ก็จะถักโซ่สองครั้ง แล้วก็จะถักแบบพันหัวเข็มนะคะ ทิ่มลงไปในช่องว่าง ถักพันหัวเข็มสามครั้งนะคะ ค่ะ ครบสามครั้งแล้วก็ ถักโซ่ สามครั้ง แล้วก็ แทงเข็มลงไปในโซ่แรกที่เราถักนะคะ คล้องไหม แล้วดึงไหมขึ้นลอดห่วงทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะถักแบบพันหัวเข็มนะคะ ลงไปในช่องเดิมนะคะ อีกสามครั้งค่ะ ค่ะ นี่เราก็จะได้หนึ่งชุดแล้วนะคะ ค่ะ เราจะไปต่อกันชุดที่สอง ถักโซ่ สองครั้งนะคะ แล้วก็ถักแบบพันหัวเข็ม ถักลงไปในช่องว่างถัดไปนะคะ เราก็จะถักแบบชุดแรกเลยนะคะ คือถักแบบพันหัวเข็มสามครั้ง แล้วก็จะถักโซ่ต่อ สามครั้ง แทงเข็มลงไปในโซ่แรก คล้องไหมแล้วก็ดึงลอดห่วงทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะถักพันหัวเข็มอีก สามครั้งนะคะ ค่ะ ได้ชุดที่สองแล้วค่ะ ชุดที่สามเราก็จะถักโซ่อีกสองครั้งนะคะ แล้วก็ ถักพันหัวเข็มลงไปใน ช่องถัดไปเลยค่ะ ครบสามครั้งแล้วนะคะ ก็ถัก โซ่สาม แทงเข็มลงในโซ่ที่หนึ่ง คล้องไหม แล้วก็ดึงลอดห่วงทุกอันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จทั้งหมดสามชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถัก ตรง โคนต้นที่จะใช้เป็นไหมสีแดงนะคะ นำไหมสีแดงเข้ามาคล้อง นะคะในโซ่สุดท้ายที่เราถักไว้นะคะดึงให้ตึง อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนสีของไหมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ แทงเข็มลงไปในช่องโซ่ที่เราถัก อันแรกนะคะ แทงเข็มแล้วก็คล้องไหมดึงขึ้นมาค่ะ ดึงขึ้นมานะคะแล้วก็ถักโซ่ค่ะ ถักโซ่ทั้งหมดสามครั้ง แล้วก็ถักแบบ พันหัวเข็มนะคะทิ่มลงไป ถักแบบพันหัวเข็มอีกสองครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ถักโซ่ค่ะสามครั้ง แล้วก็ทิ่มลงไปในช่องเดิมนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแล้วก็ดึงลอดห่วงค่ะ อันนี้ก็คือเราก็จะถักแบบจบปิดงานนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เราก็จะได้ ต้นคริสต์มาสหนึ่งต้นแล้วนะคะ เราก็จะถักแบบนี้สองอันนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะนำไปประกอบเป็นต่างหูค่ะ ก็เก็บปลายไหมซ่อนไว้ด้านหลังนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดตกแต่งทรงให้สวยงาม ค่ะเมื่อเราถัก ได้ทั้งสองอันแล้วนะคะเราก็จะมา ประกอบกับฐานต่างหูนะคะ แพทเทิร์นการถักนะคะก็ไม่ได้ยากนะคะเป็นการถักแบบพื้นฐานนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยถักมาก่อนก็ ดูแล้วก็อาจจะทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้ต่างหูต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักนะคะจะถักไว้ใส่เองหรือว่าจะถักไว้เป็นของขวัญก็ได้ค่ะ